นี่คือซองกันน้ำสำหรับชาวซุ่มซ่ามที่มือถือชอบหลุดมือตลอดช่วงสงกรานต์เวลาพิมพ์มือถือกับซองกันน้ำแบบเนี้ยบางทีมันก็ลื่น เสียบตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวหลุดแล้วสายนักวิ่งจริงๆอ่ะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเจ้าตรงเนี้ยออกแบบมาเพื่อให้รัดแขนและก็กันน้ำไปด้วย แน่นอนว่าเรื่องพื้นฐานอย่างแขวนคออะตัวเนี้ยก็ทำได้สบาย ตัวซองใส่ 2 ด้านถ่ายรูปได้ทัชดี เจ้ารุ่นเนี้ยนอกจากแขวนคอตามปกติแล้วอ่ะสายยังยืดได้ยาวมาก ยาวจนคล้องสะพายข้างแบบเนี้ยได้เลย ส่วนเรื่องกันน้ำไม่ต้องห่วง เดี๋ยวลองใส่ทิชชู่จับเวลาแล้วโยนลงไปให้ดู เท่าที่ดูตอนนี้ข้างในก็ดูไม่เปียกนะ แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในยังรอดปะตอนนี้ก็ดูน่าจะรอดอยู่นะ เช็ดให้แห้งก่อน มือถือมีแต่คราบฝุ่นกับรอยนิ้วมือแต่ว่าไม่มีรอยเปียกเลย ทีนี้มาดูทิชชู่ด้านในดีกว่า อันเนี้ยยิ่งเป็นทิชชู่สีน้ำตาลด้วยอ่ะ มันยิ่งชัดเลยนะว่าเปียกหรือไม่เปียก ดูไม่มีรอยน้ำเลย ใช้ได้ ใกล้สงกรานต์แล้วรีบจัดเลย เดี๋ยวของหมดก่อน